ก็กราบสวัสดีนะครับ ผมได้ซื้ออุปกรณ์ Wi-Fi Smart Switch หรือ Smart Home นะครับ เข้ามาจำหน่ายนะฮะ ก็ พอดีตัวนี้มีปัญหานะครับ ในคู่มือเองเนี่ยเราจะดูว่าครั้งแรกเราก็จะต้องมารีเซ็ตก่อนนะครับ อุปกรณ์ Receiver ตัวนี้นะครับ ถ้าจะรีเซ็ตเนี่ยเราจะกดปุ่มนี้ประมาณ 8 ครั้งนะฮะ 1 2 3 4 5 6 7 8 สังเกตว่าไฟสีแดงติดกระพริบนะครับ กด 8 ครั้งนะฮะก็ถือเป็นการล้างรีโมทนะฮะ สังเกตว่าผมจะลองกดรีโมทนะฮะแต่ละตัวจะไม่ทำงานนะฮะ โหมดที่ 1 เองเนี่ย จะเป็นลักษณะของการ กดติด ปล่อยดับนะครับ หมายความว่า กดทีหนึ่ง กดสวิตช์ค้างไว้นะครับ ไฟหลอดไฟก็จะทำงาน หรือว่าอุปกรณ์ทำงานนะ ถ้าเราปล่อยมือปุ๊บเนี่ย มันก็จะดับนะครับ เรียกว่ากดติดปล่อยดับนะ มาดูนะ โหมดแรกนะครับ กด 2 ครั้งนะ สวิตช์2ครั้ง 1 2 ไฟติดให้กด แล้วก็ปล่อยนะ กดติดปล่อย ความจริงต้องดับ แต่เขาไม่ดับนะฮะ มันเป็นปัญหาตัวนี้มีปัญหานะดูนะ ต้องกดอีกทีถึงจะดับ <laughs> ที่จริงกดติด นะกดดับมันก็กดติดปล่อยดับนะฮะกดติด ปล่อยดับ กดติดกดดับนะฮะ กดติด ไม่ดับ ต้องกดอีกทีถึงจะดับนะแต่จะมีบางจังหวะที่เรากดติดแล้วมันกดไม่ติดอีกทางงานนะฮะ ไม่ติดละเนี่ยกดติดกดดับนะฮะความจริงต้องเป็นอย่างนี้ นะฮะน่าจะลวนมากกว่าฮะ เนี่ยแต่ความจริงต้องเป็นอย่างนี้กดติดกดดับ กดติด กดติด ปล่อยไม่ดับนะฮะ ปล่อยไม่ดับเอาใหม่นะ ฮะ กลับกลายว่ากดดับแต่ปล่อยติดเงี้ย นะ กดติดปล่อยไม่ดับ ไม่ดับ นะ กดอย่างนี้ถูกต้องกดติดปล่อยดับอันนี้ ดันไม่ดับอีกนะฮะ กดปุ่มอื่นที่ก็ไม่มีผลนะ กดติดปล่อยไม่ดับ กดติด กลายเป็นกดติดกดดับไปซะเงี้ยฮะ ความจริงโหมดนี้เนี่ยลักษณะของการกดติดปล่อยดับเงี้ยกดติด แล้วก็กดดับมันจะเป็นโหมดที่2นะฮะ โหมดที่2เนี่ยเดี๋ยวลองมาเซตดูนะครับก็ให้กดปุ่มนี้นะฮะ8ครั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 ไฟ LED สีแดงกระพริบแสดงว่าเป็นการล้างรีโมทและสังเกตว่าเราจะกด รีโมทปุ่มใดๆนะฮะจะไม่ทำงานเห็นไหมฮะ มาเริ่มเซตโหมดที่2นะครับก็กด ให้กดตัวนี้นะฮะ3ครั้งนะครับดูนะฮะ1 2 3 โหมดนี้เขาเรียกว่ากดติด และก็ กดดับใช่ไหม กดติด กดดับ ตัวนี้ผมซื้อมาเนี่ยโหมดนี้เนี่ยมีการใช้งานถูกต้องนะครับ กดติด กดดับ ไม่มีผลนะครับสองปุ่มไม่มีผล แต่ปุ่มนี้ ที่เราตั้งไว้กดติด กดดับ โหมดนี้ใช้งานได้นะครับ เรามาดูโหมดที่3นะครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะฮะ ผมก็จะกดนี้เพื่อเป็นการล้างนะฮะให้ ล้างการเชื่อมต่อระหว่าง ตัว receiver กับรีโมทเนี่ยไม่ให้ รับถึงกันได้แล้วนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 กด8ครั้ง LED สีแดงโชว์ขึ้นมากระพริบแสดงว่าเป็นการล้าง การเชื่อมต่อแล้วนะฮะ โหมดที่3เองเนี่ยให้กดตัวนี้4ครั้งนะฮะ1 2 3 4ความจริงเนี่ยกดปุ่มนี้ เปิดปุ่มนี้ ก็น่าจะปิดเงี้ยกลับกลายเป็นว่า ปุ่มนี้ กดเปิดกดปิดก็ได้ ปุ่มนี้กดเปิดกดปิดก็ได้ฮะ ตัวนี้ผมได้มาคือ มันเสียนะครับ ก็จะติดต่อทาง dealer นะครับว่าเขาจะให้ผมเปลี่ยนหรือเปล่านะครับขอบคุณมากครับ